ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ sensei chailand ครับผมสวัสดีครับทุกคนสบายดีไหมครับผมก็ ผมอ่านข่าวไทยนะครับเพื่อฝึกหัด พูดภาษาไทยนะครับผมดีใจรู้สึกว่าเมื่ออ่านข่าวนี้นะครับผมก็ในช่วงเดือนมกราคมถึง มีนาคมปี 2025 นะครับก็จำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางไปญี่ปุ่นนะครับก็มากกว่า 608,000 คนมากขึ้นนะครับผมก็เพิ่มขึ้น 10% เทียบได้กับ ปีที่แล้วนะครับผมลองหาข้อมูลนะครับทำไมถึงขึ้นแบบนี้นะครับก็ อย่างแรกคือเงินเยนญี่ปุ่นนะครับอ่อนค่านะครับสำหรับคนญี่ปุ่นนะครับก็อาจจะไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ญี่ปุ่นนะครับก็กลายเป็นประเทศราคาถูกนะครับสำหรับคนต่างชาตินะครับผมดีใจที่ มีคนไทยนักท่องเที่ยวไปเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะครับก็มากขึ้นนะครับอีกเหตุผล หนึ่งคือเที่ยวบินระหว่างประเทศนะครับก็โดยเฉพาะสายการบินLCC นะครับก็ราคาประหยัดนะครับก็มากขึ้นนะครับตอนนี้มี เที่ยวบินจากไทยถึงต่างจังหวัดของประเทศญี่ปุ่นก็มากขึ้นนะครับเช่นเซนไดกับโอกินาวานะครับไม่ใช่แค่โตเกียวกับโอซาก้านะครับผมชอบดูคลิป ยูทูบเบอร์คนไทยนะครับก็พวกเขานะครับก็แนะนำสถานที่สวยๆและน่าสนใจในประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ผมลงข้อมูลนะครับก็ด้านในนะครับก็ฝาก กดดูนะครับผมช่วงนี้ผมเพิ่งไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับที่อามามิโอชิมะในจังหวัดคาโกชิมะนะครับก็ไม่ค่อยอาจจะเป็นไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นชายหาดนะครับก็ที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับในคลิปนี้วันนี้ผมอยากพูด7อย่างนะครับที่ผมอยากทำเมื่อได้ไปประเทศไทยนะครับหลังจากจบมหาวิทยาลัยนะครับผมทำงานที่ จังหวัดเชียงรายนะครับผมเพราะแบบนั้นผมก็เลยพูดภาษาไทยได้เลยนะครับผมตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับ 2019 นะครับก็ช่วงยังมีระบาดโควิด -19 นะครับก็ ผมก็ ยังไม่ได้ไปนะครับตอนนี้ผมมีลูกสาว2คนนะครับก็ ไปประเทศไทยก็ไม่ง่ายนะครับแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าอยากพูดความรู้สึกตอนนี้นะครับเป็นภาษาไทยนะครับผมจะพยายามนะครับคลิปล่าสุดนะครับผมอัด วิดีโอเกี่ยวกับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับเช่นนโยบายญี่ปุ่นนะครับแล้วก็วิธีทำงานของญี่ปุ่นนะครับแต่ตอนนี้ผมอยากพูด ความคิดเห็น ความรู้สึกของตัวเองนะครับเป็นภาษาไทยมากนะครับ ก็จะ ถ่ายคลิปแบบนี้นะครับงั้นผมจะเริ่มเรา7อย่างที่ ผมอยากทำเมื่อไปเที่ยวประเทศไทยนะครับอย่างแรกคือ เจอกับผู้คนนะครับผมก็โดยเฉพาะผมอยาก เจอกับอาจารย์ที่เคยทำงานด้วยกันนะครับผมตอนนี้ก็ผ่านมา กว่า8 ปีแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเวลาผ่านเร็วมากเลยนะครับผมดีใจที่ยังไม่ได้ลืมภาษาไทยเลยนะครับแล้วก็ปกติ ผมไม่ได้ใช้ภาษาไทยนะครับแต่ทุกครั้งที่ผมอัด คลิปแบบนี้นะครับผมคงหา คำศัพท์ใหม่ๆนะครับแล้วก็ออกเสียงให้ถูกนะครับดีใจที่ผมเคยเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ แล้วก็อยากเจอกับ นักเรียนที่ผมเคยสอนนะครับ เพราะพวกเขาก็ตอนนี้อายุ ปลาย20 ปีหรือว่า30 ปีแล้วนะครับน่าจะคุยร่วมใหม่ๆนะครับที่ต่างจากเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนผมอาศัยอยู่ที่ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับก็ผมอยากไปเที่ยว ภาคเหนือนะครับพูดถึงเรื่องการพบเจอกับ คนนะครับก็ผมไม่เคยเจอกับ ผู้ชมชาวไทยนะครับใช่ก็ผมอยากคุยกับร่วมทุกคนคลิปผมนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับใช่ก็รบกวนด้วยนะครับสิ่งที่ต่อไปคือใส่ชุด ประจำชาติเดินเล่นนะครับอยากใส่ชุดประจำชาติเดินกับครอบครัวนะครับจริงๆแล้วผมไม่ได้ใส่ชุดประจำชาตินะครับที่ เมื่อผมอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยนะครับก็อาจจะเป็นผมไม่ได้แต่งกับ คนไทยเลยนะครับ <laughs> ผมคิดว่าจะใส่ชุดก็พอแล้วนะครับก็ไม่ต้องซื้อแล้วก็ได้นะครับแล้วก็อยากให้ลูกสาว ใส่ชุดแบบนี้นะครับก็แต่ผมยังไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยจะมีร้านให้เช่าชุดสำหรับเด็กๆหรือเปล่านะครับน่าจะมีใช่ไหมครับผมตอนนี้ผมอาศัยอยู่ที่จังหวัดเกียวโตนะครับก็ผมนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็ใส่ชุดกิโมโนะนะครับแล้วก็เดินเล่นไปแล้วก็ถ่ายรูปนะครับผมเข้าใจเลยครับว่าทำไมทุกคนนะครับก็อยากใส่ชุดประจำชาตินะครับแล้วก็สนุกสนานบรรยากาศประเทศนั้นนะครับผมอยากใส่ชุดประจำชาติแล้วก็เดินเล่นในวัดประเทศไทยนะครับก็อย่างแรกสั่งคือกินอาหารไทยนะครับผมชอบอาหารไทยมากๆเลยนะครับผมตอนที่ผมเพิ่งมาที่ประเทศไทยนะครับก็ผมกินอาหารเผ็ดไม่ได้เลยนะครับผมก็ตอนนั้นผมกินข้าวมันไก่ข้าวขาหมู แล้วก็ผัดไทยบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเท่านั้นนะครับแต่พวกครูที่ทำงานนะครับก็แนะนำอาหารเหนืออร่อยๆนะฮะให้ลองนะครับก็หลังจากนั้น กินอาหารเผ็ดได้เลยนะครับตอนนี้อาหารที่ผมอยากกินที่สุดก็คือ เนื้อปลานะครับ อะไรเนี่ย <laughs> ว่าแต่มันคือเมนูอะไรนะครับก็เขาบอกว่าให้ทุกคนจินตนาการครับมีคนไทยบางคนก็อาจจะ กินไม่ได้นะครับสำหรับลูกกับภรรยานะครับก็ให้ลองกินอาหารไทยนะครับก็ตอนแรกนะครับอาหารเผ็ดไม่ได้เลยนะครับก็ ผมอยากจะแนะนำนะครับ แกงฮังเลนะครับอันนี้อร่อยมากนะครับหมกกับข้าวสวยนะครับเพื่อนๆคนไทยนะครับมีอะไรแนะนำนะครับสำหรับ คนที่ไม่เก่งอาหารเผ็ดไหมครับผมก็ขอคอมเมนต์ด้านในได้เลยนะครับก็อย่างแรกซีก็คือเดินเล่นตลาดกลางคืนนะครับ ผมทำไมไม่รู้ว่าคนญี่ปุ่นชอบเดินเล่นนะครับตลาดกลางคืนนะครับ ก็คือ บรรยากาศรู้สึกมันเป็นงานวัดนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับมีงานฤดูร้อนนะครับก็จะมีร้านขายของนะครับริมถนนนะครับก็เหมือนตลาดนะครับตอนที่ผมทำงานที่ประเทศไทยนะครับก็ทุกวันอังคาร จะมี ตลาดนัดนะครับแล้วก็ไปซื้อของครับของหวานที่ผมชอบที่สุดก็คือฟักทองนะครับทุกคนรู้จักไหมนะครับอันนี้อร่อยมากนะครับ ก็อยากให้ ลูกสาวนะครับลองกินนะครับแล้วก็ในตลาดก็เห็น มีเกมต่างๆนะครับแล้วก็คิดว่าเด็กๆชอบแน่นอนนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับส่วนใหญ่นะครับห้ามดุนเล่นกินขมนะครับถ้าได้สิ่งที่ญี่ปุ่นทำไม่ได้นะครับก็รู้สึก พิเศษใช่ไหมครับอย่างแรกห้าคือ นวดแผนไทยนะครับจริงๆแล้วผมอยากให้ภรรยาได้ลองนวด แผนไทยนะครับผมเคยนวดที่ประเทศไทยประมาณ2 ครั้งนะครับก็ วันนั้นผมรู้สึกสบายใจจนเปลอหลับเลยนะครับใช่ วันก่อนหน้าผมเล่นเทนนิสแล้วก็ร่างกายนะครับก็ล้าเลยนะครับพอได้นวดแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากเลยนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับแต่ ไม่มีเวลาที่พักผ่อนแบบนี้ก็อยากให้ภรรยานวดแผนไทยนะครับผมขอแนะนำคือนวดฝ่าเท้านะครับเวลาไปเที่ยวแน่นอนว่าดูแล เยอะๆแล้วก็เมื่อยใช่ไหมครับหลังจากเมื่อยนะครับก็อยากให้ นวดแผนไทยนะครับระหว่างที่ภรรยานวดนะครับผมจะ เล่นกับลูกๆนะครับอย่างแรกที่6คือขี่ช้างนะครับก็จริงๆแล้วผมเคยขี่ช้าง คนเดียวนะครับที่ประเทศไทยนะครับก็ก่อนที่จะขี่ช้างผมจำได้ว่าให้อาหารอะไรแบบกล้วยนะครับ ก็ดวงตาของช้างนะครับก็โอ้ยน่ารักมากเลยนะครับเมื่อ ขี่ช้างนะครับ ก็ผมรู้สึกว่ามัน แผ่นดินไหวนะครับ <laughs> คราวหน้าผมจะอยากขี่ช้างกับครอบครัวนะครับลูกๆอาจจะกลัวมากนะครับแต่ที่ญี่ปุ่นนะครับก็ไม่มีประสบการณ์แบบนี้นะครับก็อยากให้ลูกได้ลองนะครับเพื่อนๆคนไทยนะครับก็เคยขี่ช้างไหมครับอย่างที่7คืออยากพักผ่อนที่ทะเลของไทยนะครับครอบครัวของผมนะครับชอบไปเที่ยวทะเลนะครับแค่เห็นทะเลก็รู้สึกสบายใจนะครับถึงจะไปทะเลนะครับก็ประเทศอื่นๆก็ได้ใช่ไหมครับผม แต่ว่าผมรู้สึกว่าทะเลอันดามันที่ประเทศไทยก็สวยมากเลยนะครับเมื่อก่อนผมเคยไปจังหวัดตรังนะครับกับ เพื่อนที่ทำงานนะครับก็สวยจริงๆมากเลยนะครับแล้วก็จำได้ว่าตอนนั้นกินเมนู เรียกว่าเลชอนนะครับก็หมูย่างทั้งตัวนะครับอยากกินอาหารไทยไปด้วยมองทะเลไปด้วยนะครับทั้งหมดตรงนี้คือ7ข้อที่ผมอยากทำเมื่อไปเที่ยวประเทศไทยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีสถานที่แนะนำนะครับก็บอกผมหน่อยได้ไหมครับผมแล้ว เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ